ไหนอะ
นี่ไงผมบินตามพี่อยู่เนี่ย จะชนพี่อยู่แล้ว
เอ้ยมีไดโอมีไดโอ
แต่มองไม่เห็นว่ะเฮ้ย
นี่ผมลงละ
นี่ไงลงนี่ไง
พี่หันหัวข้างบนเลย นี่ไง ผมลงละ
มองไม่เห็นนะมองไม่เห็น
นี่ไงเฮ้ยใครจิกผมอ่ะ
ไหนอะ
เอาไม่ใช่พี่ออสเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
เออมันจิกผมเว้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ้าว
เฮ้ยผมจะตายแล้ว นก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 จิก
<coughs> นี่ นี่นี่นี่
เออเออเออเดี๋ยวช่วยด้วย เอานึกว่าพี่ออส
อ้าวนึกว่าพี่ออส
มันตายมันตาย บินมาไหม เออ
เห็นแล้ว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 
อุ้ยผมเลือดเหลือเลือด5%
ตายตาย
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
มันตายแล้ว
นะกินไม่ได้เหรอ
คาบเออเออคาบได้ละ กินได้ไหมกลืนลงไปเลยได้ไหม
อืม
พี่มันบินไปแล้วพี่มันบินไปแล้ว
ไม่ได้ ก็อยู่นี่ไง
อ้าวพี่จับให้หน่อยผมมันบินไปโน่นแล้วอ่ะ
อยู่ที่เดิม อ่ะ
ขอกินหน่อย
กินเลยกินเลยจิกกินเลยอ่ะ
กินไม่ได้อ่ะ
กินจากปากจากปากกินจากปากพี่ไง
เออ
ก็ยังเบาอยู่ดีใช่ปะ
ใช่
โอเค หรือ
โอ้ย
ดีขึ้นยัง
<gasps> มันมีตัวอะไรจะไปฆ่าไดโอเมช่วยด้วย
เฮ้ย
พี่
ผมบิน
พี่เมฟพี่ก็ชิงฆ่าไดโยก่อนนี่พี่
ไม่เอาไดโอเพื่อนเม
ฮาโน่ฮาโน่ฮาโน่เด็ก
คาโน่คาโน่คาโน่
ไดโอเพื่อนเม ไดโอเพื่อนเม
ถ้าพี่ไม่อยากให้มันโดนฆ่าพี่ชิงฆ่าก่อนเลย
เจอเรากัดคาโน่กี่ทีตายคาโน่เด็ก
ประมาณ ประมาณสองไอ้ สองทีพี่ฮาโนเด็กเพิ่งเกิดใช่ไหมสองทีตายพี่
โอ้
เฮ้ยเมตก
สองถึงสามที
โอ้ย
สองถึงสามทีตายพี่
เบ้ ที่รอนไปถูก
ผมบอกนี่
โดนโดนโดนตายเรียบร้อย
สวย
คาโน่เด็กตาย
<laughs>
โอ้ย
กินกิน
เรียบร้อย
ไดโอออกมาขอบคุณแล้ว
เนี่ยมันมาแล้วเออร้องแล้วเนี่ย
อี
เฮ้ยเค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 
เค
เคเด็กเคเด็ก
โอ้
เอ้ยจะดูทาง เย้ จะถึงอยู่แล้วผมพักสเตมิน่าโดดกัด
ไม่เว้ย
เดี๋ยวโยมมากัดเดี๋ยวโยมมากัด มันจะมากินอาหาร
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตะดุงตะดุงดุงตะดุงเนี่ย
ไข่ตัวลุงอยู่นั่นเองอื้อ
ไม่รู้ใครตะดุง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 เนี่ย
โอ้โหแหลกว่ะ ไม่ไหวแล้ว นั่งพักเทไม่ได้แป๊บ
ผมตายเพื่อนผมตายห่าไปแล้วยูท่าแทะผมตาย
เป็นไรอ่ะ
อ้าว
ผมนั่งพักอยู่อะไอ้กดก็จะบินขึ้นเลยพี่
เฮ้ยโดน
เท้าโดดโดดโดดขึ้นแล้วแหละแต่โดนคาบคาปากเลยเรียบร้อย
ไม่ถึง <laughs> บินต่ำกลัว กลัวตอนบินต่ำ
เป็นตับโชว์เอา จิก
อ๋ออ๋อผมตก
แดกว่ะมีคนกำลังเข้ามาเยอะเลย ได้อัดปะเนี่ย
อัด
อัดสักหน่อยนะเออจะว่าโชว์
แต่เมย์ยังโฉบไม่โดนเลย
ต่ำๆหน่อยต่ำๆไปก็คลิกขวาค้างไว้เลยคลิกขวาค้างเลยแล้วก็จิก
ทำไมต้องคลิกขวาค้างเฮ้ยเอาอีกแล้วแป๊บนึงเมย์ขอไป reset ก่อน
เป็นไรอะ
มันเป็นเหมือนเมื่อวานตอนทีนอนเมย์อะ
เฮ้ยเจ็บเจ็บ
โดน
นะ
ไม่โดนกดไปก่อน
จะไม่เหลือเหรอ จะไม่เหลือเหรอเกอร์จะไม่เหลือเหรอ
ทำไมอะ ทำไมอะเขาอาจจะเป็น skill ติดตัวก็ได้พี่
<laughs> เมย์บินแบบพี่ไหน เฮ้ยเอ้ยจะชนกัน <laughs> บินเออร่อนไปร่อนอย่างนั้นแหละร่อนอย่างนั้นแหละเมย์ร่อนอย่างนั้นแหละ ร่อนไปร่อนไปร่อน โอ้ยแต่ลุกกระตุกว่ะอะไรวะเออ
โอ๊ย
เฮ้ยชนกันเองแล้วแย่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้วอ้า
บินได้ละเดี๋ยว
ถ้าตายเกิด center แล้วพี่ เอาไปเกิด center
เกือบตาย
เสาเกิดเสา
แล้วพี่ไป โอ้ ไม่บอกนะต้องไปปิดอีกปิดอะไรหาอะไรให้หมดอะ
โอ้แหลกแหลก
ไม่อยู่หลังเต้เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยตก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 
เฮ้ยใครเมย์
แม่
วิ่ง
พี่มาแม่
วิ่ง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 เออ
แม่บินต่ำไป
ทำไมพี่เมย์แตกเหรอ
โดน
ยังเกือบ
ล้มมาดิ
บินชนเค บินชนเค ไม่โดนอีกแล้ว
เอ้า
จิกหัวไป
ทำไมไม่โดนอีกล่ะ
อุ้ยอุ้ย
ดูสแตมป์ด้วยนะเธอตก
ชนกันอยู่นั่นเลย
ไม่โดน
มันจะตายใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
พักเต็มก่อน
โดน
เออโดนแล้วจิกมันกี่ทีแล้วเนี่ย
ไม่โดนอ่ะไม่ยังไม่โดน
หลายทีแล้วอะพี่
จิกจิกเยอะอยู่นะโอ้โหกระโดดงับกระโดดงับ จิกหัวมันนะพยายามจิกหัวมัน ใครจะเข้าบอกกันก่อนนะเดี๋ยวชนกันอีก
ผมเข้าตอนนี้ โดน
เโดนโดน
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า จะโดนไดโอไหมเนี่ย
มันหลายทีจังวะ
เยอะนะลูกไอเคตัวเนี้ย
มันก็ไม่เล็กมากนะ
อดาวอะอดาวโจวี่อดาวอะ บินไป
เดี๋ยวโดนโดน
เออโดนหัวโดนหั เอาโดน โอ้กดชิปด้วยกดชิป มันจะแรงมันจะแรงแรงแรงขึ้นแรงขึ้น
พี่เพิ่งรู้เหรอพี่อะ แรงแรงอะไรขึ้น
ไม่ได้
บิน
มันแรงขึ้น
กดเอา
บิน
แรงขึ้น
เหรอ
โอ้ยมันบินเร็ว
อุ้ย
เฮ้ยพี่
บินเร็ว
มันบินมันบินเร็วเฉย
อ้าว มันตายอ่ะ
ตายเหรอ
อ้าวมันตายอ่ะเออ
เฮ้ยตาย
ดีมาก
เฮ้ยมันบินแรงขึ้น
ๆพี่เพิ่งรู้เหรอพี่ว่ามันสามารถบินเร็วได้อ่ะพี่จะบอกแล้วพี่เพิ่งรู้อ่ะ
ไม่มันบินเร็วก็จริงแต่มันเพิ่ม damage เฉียดทีเดียวตายเลยโอเค
ไม่ไม่ไม่มันไม่เป็นเพิ่มพี่เท่าเดิม แค่บินเร็วเฉย
ไม่ได้อัดว่ะไม่อัดปะ
อัด
อ่ะ
เช็คก่อน
สวย
ๆมันมีจระเข้คาบอะไรไม่รู้กำลังว่ายน้ำไปทางขอนไม้อะ
เฮ้ยผมมันดิ้นอยู่ กลับมาเล่นชิวๆได้เก้กับคาโน่เฉยเลยนก
ไอ้ตุดุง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 
อ่ะเอาไปกินนะ <laughs> น่ารัก
ไอ้ลากมันมา
มันเกินกินด้วย น่ารัก โอเค
พักที่ไม่ได้เต็มก่อนดีกว่า
จระเข้ตัวนี้มันน่าจะเป็นแม่ไอ้จระเข้ที่พวกพี่ฆ่ามันอ่ะ มันกำลังว่ายไป
อุ้ย
เมตาย
ใครร้องวะ
อ้าว
อ้าว
เออ
คนต้นมะพร้าว
ใช่
มีศพพวกเราอยู่
เออ
ใครตกลงมาเออมันกูได้ยินเสียงกันแต่ตกอยู่ข้าง
เม
อืม
ๆตายเหรออ๋อนี่ไง
เฮ้ยโดนคาบ คาปากนก
โดนโดนโดนโอ้ย ไม่เนี่ยเวลาเล่นมันกระตุกเงี้ยคืออะไรวะ
อร่อยไหมเกอร์
กินซากผู้ล่วงลับ
เม
เออ
เมหมักน้ำมะพร้าวก่อน
ใช่อ่ะ
ใช่
<laughs> เอามันรู้สึกว่าพร้าวที่มันเค็มๆไง
จริงเหรอน่าจะเพราะว่าตกลงมาตรงดินอ่ะ
ใช่ ดินเค็มเลย
ใช่ดินมันเค็ม
อ่ะ
เห็นป่ะดินเค็มจนแบบต้นไม้ไม่ค่อยขึ้นนะเห็นป่ะแถวเนี้ย
อ๋อ
หืมหืม
แล้วทำไม
เอาดิ
ดินมันเหมือนโคลนเลย
ใช่พอดีฝนเพิ่งตกไป
เอาละเอาละ เอาละเคเอาละเคเอาละ จะบอกเคตายอ่ะ
พี่เมย์แล้ว เรามานั่งดูคนนั้นเขาพยายามฉกเข้อยู่
ใช่
ตายแล้ว
ตายเหรอ
จริงเหรอ
เฮ้ยยังมีหายใจเรามีลมหายใจ
เดี๋ยวก็ชนพี่วัดนะพี่เมย์
แล้วใครเป็นนกอ่ะ
ผมอยู่กับศพเค
เอ้ย
พี่
พี่วัดไม่
ผมอยู่กับศพเค
อยู่
อ้าวแล้วใครเป็น แมลงสาบอ่ะ
ไม่รู้พี่ใครก็ไม่รู้
ใครไม่รู้
นึกว่าเต้
แหลกมาก
อืมเป็นนกเป็นนกอยู่
แล้วฉบเอ้า
เอ๊ะไหนอะเต้อะ
อยู่ตรงไดโย
โอ้โห
เนี่ย
นี่ไงเมย์ก็อยู่
เดินมาเดินมาข้างหน้าเมย์ เดิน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 หันหลังหันหลังหันหลัง เออไม่ใช่ขวาขวาขวาหันขวาเออตรงตรงตรง หันซ้ายนิดนึง ซ้ายนิดนึง ซ้ายซ้ายซ้าย เออเดินผ่านศพเข้มาเลย
เป็นอะไรก็ตกต้องใส่หนึ่ง
อยู่ตรงเนี้ย
เอากด spacebar ไม่ขึ้น อ๋อสแตมหมด
เอาตายแล้วเหรอ
อืม
<laughs>
ผมเป็นกระต่ายตุ่มไม่ได้พี่
ลืมลืม ลืมลืม <laughs> นึกว่ายังอดัลอยู่
ที่เราเป็นตื่นตูมไม่ได้
ไดโอเมย์หายไปไหนแล้วอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โดนอะไร
โดนนกที่
พี่มาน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 ี่มาตรงนี้มานี่ดีกว่าอย่าไป
ฉกเมย์อะ
ตัวใหญ่เนี่ยนะ
ตรงนั้นพี่
ใช่
มันจิกเหรอ
ใช่
พี่มานี่พี่มานี่
ไม่มีสแตมป์แล้วอะ
ตายซะไอ้เวน
อืม
ทะลึ่งเป็นไงล่ะ
เจวิเลยป้ายพี่
ไอ้คนที่เมย์คุยกับมันน่ะคนไทยนะ
ใช่เหรอ
น่าจะเป็นคนไทย ทำนองกับทำนองมันคือคนไทยอะ
ทำนองยังไง
ทำนองในการพิมพ์มัน
จริงเหรอ
มันเขียนมันมาแล้วบอกว่าสวัสดีครับเมลพี่เมลสุดยอดว่ะ
เป็นไงล่ะไม่ต้องชนด้วยเห็นปะ
เนี่ยพี่ได้ เฮ้ยตัวอะไรโดดตามพี่เต้ไปอ่ะยูท่าเหรอ
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ลูกไอ้ไก่ไก่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่พี่ตัวอะไรไม่รู้เนี่ยยูท่ายูท่าหรือคาโน่วะยูท่าพี่ลูกยูท่าลูกยูท่า
ไม่ใช่เหรอ เอาดิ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 
เอาดิเอาดิชมเลยชม
มันเอามันเอามัน
ผมว่า
ไม่โดนไม่โดนพี่โดนโดนแต่ผมว่ะเอาว่ะเอา
มันโดดมันโดด
เว้ยเอาตก ไอ้เหี้ย ตกเลยตกเลยพี่
เฮ้ยชนกัน ต้ม
อ้า
พี่
<laughs> เรียบร้อย
อะไรพี่ พี่เบี้ย
เรียบร้อยวิ่งหนีวิ่งหนีดิวิ่งหนีวิ่งหนีจะไปกัดมัน
ผมบินไม่ได้
โอ้ยโอ้ยตก
บินไม่ได้ก็เรียกแม่ดิเกอร์
เฮ้ยอยู่คนไทยก็ไม่รู้
โอ้ยอ้าวตกตก
เออเรียบร้อยชนกันเข้าไป
อ้า
โอ้
เออชนกันไปชนกันเข้าไป
โอ้โอ้ตกโอ้โอ้
พี่เจพี่เจพี่เจไป
เอาเรียบร้อยมีคนตาย
เอ้ยยังไม่ตาย
เข้าทีละคนดิ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ชนกันเองไง
เออใครจะเข้าก็บอก
ออกแล้วออกแล้ว
ผมเข้าเองพี่เข้าเอง
เออ ของพี่บ้างนี่
มันโดดไป ไปไหนแล้ววะ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
เข้าป่า
เออล่วง ไม่โดน
เวพี่บินขึ้นเออ ไอ้ยอยู่ในป่าจะเห็นไหมเนี่ย อ๋อพี่ลงฮะ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาโอ้ยทำไมผมมันโดดวิ่ง
เขาวิ่งหนีดิ เออโดนแล้ว
เอ้าผมบินไม่ได้พี่ผมบั๊ก
Alternate S Alternate Alternate Alternate
เจอ
อ้าว
ไอ้ผมบินไม่ได้ผมบั๊กไอ้เหี้ย
วิ่งออกมา
ลงไปลุมจิกมันเลยไหมล่ะ ลงไปเดินยิงจิกมันเลยอ่ะ
ตัวผมบินไม่ได้
มันกัดอะไรอยู่ข้างในนั้น
ไปลงไปอยู่กัน ลงไปอยู่กับไทเกอร์เนี่ย
มันกัดมันกัดผมมันกัดผมปัญหาผมไม่เห็นว่ะผม
ไปไปไป
มันมีศพอยู่ตรงนั้นอะ
ไม่เห็น เออ
ว่าลงไปลุมจิกมันเลยดีกว่าแป๊บเดียวมันก็ตายแล้ว
มันมีอะไรลุมอยู่ตรงเนี้ย
ไทเกอร์อยู่บนพื้นป่ะ
ผมอยู่บนพื้นพี่ผมบินไม่ได้
เออ
นกง่อย
อะไร
เออ
ตายแล้วตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมโดนจิกเมโดนจิกเมโดนจิก
นกง่อย
เฮ้ยมีนกมาจิกมีนกมาจิก
เออไปลงน้ำเด้อไปลงน้ำแล้ว
โอ้โห ลงน้ำไปเลยพี่
เฮ้ยนก ตาย
Alternate Alternate
ตายนะตายตาย
ขอบคุณ
ไอ้ลองไปกินอาหารก่อน
ตาย นี่นี่นี่อาหารอยู่นี่
ที่ไปลง
ไม่ได้ที่จะทำเป็นแอนิเมชันเกาะเนาะให้เราเนาะ
มันน่าจะทำเป็นกิ่งไม้แล้วแบบว่า
โอ้
ไปถึงต้นไม้ให้กด E กดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าทำแบบนี้มันลำบากไป <laughs> ลดลงไป ไม่มีเป็นไร
ร่วง
<laughs> เราโอไอโอไออยู่คนเดียวอะ เนี่ยพี่มันมีวิธีลงพี่ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องบินพี่แค่พี่เดินลงไปเลยแล้วกด W เบะ
ตาย
<laughs> ตายเลย
เรื่องว่าไม่ติดไอ้ผมบินไม่ได้ เฮ้ยเบะเลยเสียง มันมีวิธีมันล่อนลงไปได้แต่ว่าผมมันปักอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหสาธิต สาธิตอย่างดีโอ้โห ไม่เชื่อ
บินได้บินได้บินได้